คลิปนี้ก็จะแล่งเหลือง ซิงเกิล ของศิลปินวง แบล็คพิ้งค์ นะครับ ที่ตอนนี้ก็แยกวงกันไปแล้ว แล้วก็แต่ละคนก็มาออกซิงเกิล เดียว ของตัวเอง นะครับ คือ ผมก็ไม่ได้เป็นแฟน ที่ติดตามศิลปินวง แบล็คพิ้งค์ อะไรมาตั้งแต่ไหนนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ใช่ช่วงวัยของเราแล้ว ที่จะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของ ศิลปินวงนี้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่า สิ่งที่ทำให้เรา ได้มีโอกาส รับรู้ข้อมูลเรื่องราวของวง แบล็คพิ้งค์ ก็คือ เกิดจากช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับที่ เอฟ ซี ของเขา ก็ได้โพสต์คลิปโพสต์ข้อมูล ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมาโดยตลอดเรื่อยๆคือเวลาผม เล่นโซเชียลแอปนู่นแอปนี้อันนั้นปัดไปก็เจอข้อมูลปัดไปก็เจอข้อมูลก็เลยทำให้เราได้รับรู้ เรื่องราวของวงเนี้ย มาเรื่อยๆตั้งแต่แรกนะครับมาจนถึงช่วงเนี้ยตั้งแต่ยังรวมวงอยู่ด้วยกัน เอ่อแล้วก็ น้องลิซ่าเขาก็เป็นคนไทยแล้วก็ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอะไรพวกนี้ก็คือก็ทำให้กระแส ของวงแบล็คพิ้งค์มันเข้ามาหาผมเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งช่วงหลังมานี่ก็คือ หลังจากแต่ละคนได้แยก ไปออกซิงเกิลเดียวกันแล้วแยก แยกวง กันออกไปแล้วก็ ก็จะมี เอฟ ซี ของแต่ละคนอะไรแบบนี้ เขาก็โพสต์ข้อมูลกันไปแต่ละที นะครับช่วงที่ น้องลิซ่านะครับ ของเราเนี่ยคนไทยของเราเนี่ยก็เป็น เป็นคนแรกในวง นะครับที่ออกซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองออกมาก่อน นะครับ แล้วน้องลิซ่านี่ก็ คือ ก็มีความ popular นะเท่าที่ผม เห็นจากข้อมูลนะผมก็คือมองจากความเป็นกลาง นะครับแล้วก็ เปรียบเทียบกับ ข้องข้อมูลของแต่ละคนแต่ละคนนั่นแหละเนี่ย นะครับน้องลิซ่าเขาก็ออกผลงานออกมาก่อน นะครับก่อนที่อีกสามคนที่เหลือเขาจะออกน้องลิซ่าก็ขยันมาก นะครับออกซิงเกิล มาประมาณสองหรือสามซิงเกิลแล้ว ก่อนที่เจนนี่กับโรเซ่เขาจะเหลือมีซิงเกิลของตัวเองตามมานะครับ คือเราก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์ไปออกงานอะไรต่างๆพวกนี้ พูดถึงใน ในตัวของผลงานการพบเห็นอะไรต่างๆในโลกโซเชียล น้องลิซ่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในแง่นี้ แล้วก็ตามด้วยเจนนี่นะครับที่เริ่มออกซิงเกิลเดียวของตัวเองตามมาหนึ่งเพลง แล้วหลังจากนั้นอีกสักพักก็โรเซ่นะครับโรเซ่ก็ออกซิงเกิลในสไตล์ของตัวเองออกมา ก็เท่าที่ผมมีโอกาสได้เห็นได้ฟังซิงเกิลต่างๆของแต่ละคนนะครับ ก็ทำให้ผมได้เห็นสไตล์นะครับที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยของแต่ละคนนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการที่ผมคือตั้งใจที่จะไปเปรียบเทียบหรือว่าอะไรนะครับ คือความคิดความรู้สึกแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมาโดยตัวของเราเองเลย ที่เราก็ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าชอบใครหรือไม่ชอบใครอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ผมมั่นใจว่าก็เกิดขึ้นมาจากความเป็นกลางของเรานะนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจของสไตล์ความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ที่ทำให้ผมสนใจขึ้นมาได้ ก็ว่าก็ต้องเริ่มด้วยน้องลิซ่านี่แหละ ที่ว่าเธอเป็นคนไทยไง แล้วก็เธอไปมีผลงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรมากๆนะครับ หลังจากที่ลิซ่าออกซิงเกิลของตัวเองมาได้ประมาณสามหรือสี่ซิงเกิลนะครับ เจนนี่ก็ออกมาสองซิงเกิลนับจนถึงตอนนี้นะ นาทีนี้ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ แล้วก็โรเซ่ก็เป็นหนึ่งซิงเกิลนะครับ ก็พูดเฉพาะในเรื่องของตัวบทเพลงแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ผมให้ความสนใจ แล้วก็เกิดความรู้สึกที่ แตกต่าง นะครับ อย่างชัดเจนของสามคนนี้ แล้วก็ คือก็มีสไตล์ที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ ก็เรียกว่าศิลปินแบล็คพิงค์นี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ เป็นผู้นำเป็นไอดอลโดยเฉพาะของคนไทยหรือว่าชาวเอเชียส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ นะครับหลายคนก็จะฟังเพลงนี้ไปด้วยกันทั้งความตั้งใจและไม่ตั้งใจอะไรก็ตาม นะครับ ในเรื่องของสไตล์ตัวบทเพลงเนี่ย ลิซ่าเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละคนเนี่ย จะมีสไตล์เพลงที่เขาบอกว่า ในโอกาสที่แต่ละคนได้มีโอกาสออกมาทำซิงเกิล ในนามของตัวเองแล้วแต่ละคนเขาก็อยากจะนำเสนอ บทเพลงให้ตรงกับ character สไตล์ของตัวเองก็เท่าที่เห็นก็คือ ชัดเจนนะ ทั้ง character ที่เราเห็นแล้วก็ที่ถ่ายทอดมาใน ตัวบทเพลงเมโลดี้อะไรต่างๆน้องลิซ่าก็จะเป็นแนว คือออกแนว เร้าใจ นะครับมีความเป็นฮิปฮอป ให้เต้นแบบมีความก็เรียกว่าสนุกสนานอยู่ในเชิงมีความเร้าใจกระแทกกระทัน นะครับก็เหมาะสำหรับการเต้นที่เป็นความถนัดของเธอมีท่อนแรปอะไรต่างๆด้วย นะครับ ก็ทำให้บทเพลงนี้มันก็ส่งเสริม character ของเธอนะครับก็ มีผลให้ เธอก็เป็นมีความชัดเจนในแง่ของไอดอลพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆมาขึ้นด้วย นะครับ สำหรับเจนนี่ที่ออกซิงเกิลเดียวตามมานะครับก็คือเพลงแรกของเธอเนี่ยที่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าจำ เอ็ม วี ได้ที่ไปเต้นอยู่ ที่ถนนแล้วก็มีรถยนต์นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็ถือว่าเริ่ม เริ่มที่จะ มองเห็นสไตล์ของเธอ นะครับ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนมาก แล้วก็จนโลเซ่เนี่ยพอโลเซ่เริ่มออกซิงเกิลของเธอเนี่ย เป็นเพลงที่เธอ ไป featuring กับศิลปินระดับโลกตอนนี้นะครับบรูโนมานะครับ เพลงจาปะจาปะจือจาปะจาปะจือเนี่ยเพลงนี้เพลงนี้ก็คือ มันก็บ่งบอกความ character ของโรเซ่ ในความเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะครับมีความปาร์ตี้บันเทิง นะครับ สามเพลงแรกของแต่ละคนที่ออกมานี่ก็คือ คิดว่า ถ้าเอาเฉพาะของ ในแง่มุมของบทเพลงผมคิดว่าเพลงของโรเซ่เนี่ยคือ ฟังง่าย นะครับติดหูง่าย มีความสนุกสนานมีความเป็นตัวเอง นะครับ ก็ถ้าวัดเฉพาะตัวเพลง เพลงของโรเซ่เนี่ยก็ผมคิดว่าสนุกฟังง่ายที่สุด นะครับ จนล่าสุดเนี่ย ที่ทำให้ผมต้องออกมาอัดคลิปเนี่ยก็คือ เจนนี่ นะครับออกซิงเกิลเพลงที่สอง นะครับ ชื่อว่าเพลงเซน แล้วก็ เอฟ ซี ของเธอแฟนดอมของเธอก็โพสโพสโพสลงแบบช่วยกันโปรโมท present ลงมาในโซเชียลต่างๆนะครับก็คือ ผมก็รู้สึก เออ ชอบ นะครับ รู้สึกชอบรู้สึกเกิดความรู้สึก ถึง ความมีสไตล์ นะครับที่แตกต่างที่ คิดว่า ผมเคยเห็นสัมภาษณ์ สั้นๆนะ คือเหมือนว่าเจนนี่เขาบอกว่า เธออยากจะโฟกัส ในผลงานเดี่ยวของเธอเนี่ยโฟกัสไปที่ตัวบทเพลง อยากจะเน้นที่บทเพลง ให้มันออกมาแบบดีที่สุด ก็คือ ถ้า เปรียบเทียบแล้วเฉพาะเพลงก็คือเพลงเนี่ยของเจนนี่เพลงผมคิดว่าเอ่อผมมีความ ชอบ นะครับ เพลงเส้นเนี่ย มาก ในความเขาเรียกว่ายังไงอะความลำอะ เพลงเนี้ย น่าจะเป็นเพลงที่มีความลำหน้าลำยุคมีความเป็น สไตล์ที่ เอ่อที่ไปข้างหน้า นะครับมีความเป็น อิเล็กทรอนิกส์ผสม ฮิปฮอปแรปนะครับแล้วก็ เอ็ม วี เพลงเพลงเนี้ย ของเจนนี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอลังการ นะครับจัดเต็มที่สุดเลย นะครับ แต่ ที่ แบล็คพิงค์แต่ละคนเนี่ยเริ่มออกมาทำซิงเกิลเดี่ยวของตัวเอง นะครับก็เป็นอะไรที่สะดุดตาสะดุดใจผมมากนะครับโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าเมโลดี้ ตัวเมโลดี้ของเพลงที่มันเป็นสไตล์ที่แบบ เออ ถ้าเธอบอกว่าเธออยากจะ โฟกัสการทำเพลงเดียวของเธอไปที่ตัวเพลงก็คือ หมายความว่าเธอตั้งใจให้เพลง เป็นที่หนึ่ง ของตัวเธอ นะครับ เพลงนี้ก็เลยทำน่าจะทำให้ได้เห็นลักษณะนะครับนิสัยหรือ character ของเจนนี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะตัวผมที่ก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้เศร้าๆกลุ่มนี้มาตั้งแต่แรกนะครับก็คือเราก็เห็นตามโซเชียลเราก็เออ น้องลิซ่าเธอก็เป็นคนไทยอะไรแบบนี้เราก็มีเพื่อน รวมวงเกาหลีอีกสามคนแต่ละคนนั้นเราก็รู้รู้แบบอ่ากลางๆแต่ว่าพอเริ่มมาเจาะ เพลงที่เป็นเพลงเดียวของแต่ละคนเนี่ยมันก็ทำให้เราเริ่มได้ รู้จัก character นะครับของแต่ละคน มากยิ่งขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ผ่านทางบทเพลง นะครับที่มีโอกาส ได้ฟัง นะครับลิซ่าก็จะเป็น เท่ๆแนวฮิปฮอปเต้นแบบ จัดเต็มสไตล์ของเธอโรเซ่ก็จะสนุกสนานปาร์ตี้บันเทิงร่าเริงอะไรแบบนี้นะครับเพลงก็จะมีความเป็น ป๊อปป๊อปมีผสมร็อกด้วยนะ เธอเป็นแบล็คพิงค์ที่ไม่ได้ทำเพลงแดนฮิปฮอป พอมีโอกาสที่จะทำซิงเกิลเดียวโรเซ่ทำเป็นเพลงพ็อป นะครับสนุก แล้วก็มีความร็อก นะครับ โดยสังเกตจากศิลปินที่เออเธอไป featuring ก็คือบรูโน่มานี่ก็ ก็ไม่ใช่แนวแดนแนวอะไรเลยนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เธออยากทำเป็นตัวของเธอ สำหรับเจนนี่เพลงที่ซ่องเพลงเส้นเนี่ยคือผมก็ได้สัมผัสถึง character ของเธอ เวลาผมดูคลิปเวลาเธอไปออกงานหรือคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ก็คือ ก็เลยเริ่มมาสังเกตว่าเออเธอ มีลักษณะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะครับไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนยิงหรืออะไรนะคือเธอก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแบบนั้นแหละ นะครับแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบกันในซี่คนนี้เจนนี่ก็จะค่อนข้างนิ่งๆทำอะไรก็ค่อนข้างจะคิด แต่ว่า สิ่งที่อยู่ภายในของเธอ บางทีเธอคิดอะไรอยู่อ่ะ คือ ก็คงไม่ใครไม่มีใครไปรู้ความคิดที่อยู่ในสมองของเธอได้ นะครับเธอก็นำสิ่งที่อยู่ภายในของเธอเนี่ย ปลดปล่อยออกมา ปลดปล่อยออกมาเป็นเสียงเพลงปลดปล่อยออกมาทางเสียงดนตรีนะครับให้รู้ว่าเนี่ยตัวตนของเธอเป็นแบบนี้ เพลงเนี้ยก็จะมีความล้ำมีความทันสมัยมีความ เอ่อ เป็นโลกอนาคตด้วยผสมกับ ความรวมสมัยด้วยหลายๆอย่างนะครับก็คือ ทำให้ผมรู้สึกเออประทับใจมากนะครับแล้วก็มองศิลปินคนนี้น้องเจนนี่คนนี้ ในมุมมองที่ แตกต่างออกไปนะครับ จากที่เคยเห็นเธอที่ผ่านมานะครับเมื่อก่อนหน้านี้ นะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะออกมาแล่งแค่นี้นะครับ ก็ฝาก ขออภัยไว้ยังแฟนๆแบล็คพิ้งค์นะครับของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าอาจจะเหมือนเป็นการพูดเปรียบเทียบ นะครับหรือว่าอะไรยังไง นะครับแต่ว่าก็เป็นการแสดงออกด้วยความ บริสุทธิ์ใจตั้งใจและก็อยากพูด นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับแค่นี้ครับ